สวัสดีครับเพื่อนๆครับเอ่อมันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะครับที่ เขาให้เราดูหมูหยองนะครับ หมูหยองที่ ที่มันอยู่ในขนมปังนะครับ หรือว่าที่เราซื้อในตลาดมาเนี่ยครับ หมูหยอง แล้วเขาก็เอาหมูหยองนะแช่น้ำนะครับ แช่น้ำเสร็จแล้วก็ เอาออกมาดูนะครับ ทีนี้ หมูหยองมันก็จะเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ ไม่รู้ว่าหมูหยองนั้นทำมาจากอะไรนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้มือคนนะครับ ในคลิปนี้ เขาจะเอาหมูหยองนะครับใส่ในน้ำนะครับ แล้วก็จะคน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 นะครับ ให้ให้มันละลายนะครับ ถ้ามีน้ำอุ่นก็จะดีนะครับ อันนี้เราใส่น้ำเย็นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาคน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 แล้วก็ เดี๋ยวเราดูมาดูซิว่าหมูหยองนั้น จริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ที่จริงต้องใส่น้ำอุ่นนะครับพอดีเอ้ยใส่น้ำร้อนครับพอดี อันนี้เราเป็นน้ำเย็น เดี๋ยวเราจะขยุ่มเลยนะครับเพื่อนๆ ขยุ่มอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ รู้สึกว่ามันจะเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าหมูหยองเนี่ยเขาใช้อะไรทำนะครับ ขยุ่มขยุ่มเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆมันจะเป็นเส้นๆนะครับ ถ้าถ้าเนื้อหมูจริงๆมันจะไม่เป็นเส้นนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ อ่าเพื่อนๆลองเอาหมูหยองมา อ่าเอาน้ำอุ่นแล้วก็มาล้างนะครับล้างน้ำอย่างนี้นะครับ พอดีของผมเป็นน้ำเย็นนะครับต้องขออภัย ที่จริงต้องเป็นน้ำร้อนนะครับล้าง ล้างเสร็จแล้วก็ลองเอามาดูนะครับ แล้วเพื่อนๆลอง ดูซิว่าหมูหยองที่เขาที่เรากินอยู่เนี่ยทำจากอะไรนะครับ เป็นเส้นนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับเพื่อนๆ จะจะทานหมูหยองกันอีกหรือเปล่านะครับลองดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นหมูถ้าเป็นหมูจริงๆนะครับมันจะไม่เป็นเส้นอย่างนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ อันนี้ยังติดกันอยู่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีส่วนผสมของอะไรบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆมันเหมือนมีเส้นใยอยู่ข้างในนะครับ นะครับเป็นเส้นใยนะครับเส้นใยเล็กๆ เพื่อนๆก็ลองกลับไป เอาน้ำร้อนนะครับ ไปล้างน้ำร้อนนะครับ เพื่อนๆลองไปดูสิครับว่าหมูหยองนั้นเขาทำจากอะไรนะครับ นะครับ นี่ครับผม นี่ครับ มันเหมือนเป็นเส้นใยนะครับ มันมันไม่ใช่เส้น มันไม่ใช่เส้นเอ่อเนื้อนะครับแต่ว่ามันเป็นเส้นใยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ เหมือนเส้นใยอะไรสักอย่างนะครับ เพื่อนๆลองกลับไป ทดสอบได้นะครับ นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี คำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ